สวัสดีจ้าพี่น้องวันนี้เจนสิพามากิน ตำหมึกกระดองยั่วๆเลยจ้าน้ำปลาร้านัวๆเลยนู่นนู่น วันนี้ก็บ่มีผักหลายเด้อจ้ามีแต่ผักอ่ามีแต่ถั่วกับแตงเนาะจ้ะเนาะจั่งใดก็อ่าอ่า ก่อนกินจินก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องจินพาแซบเด้อค่ะเด้ออ่ามีทั้งเพจแล้วก็ YouTube เนาะค่ะเนาะจั่งใดก็ติดตามจินเป็นกำลังใจให้จินเด้อจ้าช่องน้อยๆจั่งใดก็ขอบคุณหลายๆจ้ามากินนำกันเลยจ้ะ มีขนมเส้นนำเด้อพี่น้อง ตำหมึกกระดอง หมึกกระดองจินมาหั่นหั่นๆเนาะจ้ะเนาะตัวใหญ่ๆเลยมากินนำกันเลยค่ะ สดเอาเลยเนาะ สดเอาเลย แบบนี้เลย แซ่บอยู่จ้ะมามากินนำกันเด้อจ้า ให้น้ำปลาร้ามันมาเพิ่มพี่น้อง มีขนมเส้นนำหน่อยหนึ่ง ปลาหมึกใหญ่ๆเลยพี่น้อง อืม อืม สดเลยจ้ะ อืมมาเด้อจ้าแซ่บๆนำกัน สดเอาเลย อืม จินไปรับเคอรี่เมื่อกี้พี่น้องหันนะพี่น้อง เขามาส่งของ อืม อืม <laughs> น้ำมันต้องตะแคงเอา ซดเอาเลยจ้ะ อืม เจ้านายมาจ้ะแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ เจ้านายลงมาเอา น้ำ ไหนซดสักคำสิ อืม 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 เผ็ด ทั้งแซ่บทั้งนัว อืม อืม เผ็ด สำหรับคลิปกินตำปลาหมึกนะจ้า ก็เหลืออยู่จ้ากินบ่หมดหรอกเผ็ดนำ คลิปก็สิบนาทีแล้ว จังใดจินก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง จินพาแซบเนี่ยเด้อค่ะ มีทั้งเพจแล้วก็ YouTube เนาะค่ะเนาะ จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อจ้า เด็กก็เป็นกำลังใจให้จินในเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ ไปแล้วค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย